มาดูความสวยงามนะฮะการย่อยใบอ้อย ตัวนี้เราใช้โรตารี่ใบวายนะครับ เราก็จะมีใบวายคือตัวนี้นะครับ ของเรามีขนาดนะครับตั้งแต่90เซนนะครับไปถึง2เมตร40นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเข้ากับรถแทรกเตอร์ของเราครับที่มีอยู่นี่ฮะ ปั่นไปเรียบร้อยนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ เนียนเรียบนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งนะครับ ให้ลงแบบ กินดินนะครับใบวายนะครับ หรือว่าจะยกสูงก็ได้นะฮะ เราจะมาเปรียบเทียบนะครับ ตัวนี้เราปั่นเรียบร้อยนะครับสวยงาม แล้วฝั่งขวานะครับยังไม่ปั่นนี่ฮะ เห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะ ความแตกต่างนะฮะปั่นกับไม่ปั่น